สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life วันนี้นะครับ มาที่หนังสือที่ชื่อเรื่องค่อนข้างท้าทายเลยทีเดียว เล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Steal like an artist ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือ ขโมยให้ได้อย่างศิลปินนะครับ ผู้เขียนคือ Austin Kleon เป็นของสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะครับ หนังสือเล่มนี้กล่าวไว้ว่า ไม่มีอะไรแปลกใหม่อีกแล้ว และหนทางในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ อาจจะดีกว่าก็ได้ ถ้าเราเลือกในการขโมยมา แล้วปรับปรุงแก้ไขให้กลายเป็นไอเดียของเราเองนะครับ คำถามก็คือว่า แรงบันดาลใจกับการลอกเลียนแบบแตกต่างกันยังไง ผมมั่นใจว่าเราทุกคนจำต้องใช้ความคิดตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะทำงานเงินเดือนสูงๆ การเป็นเจ้าของกิจการ เป็นพนักงานประจำ เป็นแม่บ้าน หรือกระทั่งเป็นเด็กนักเรียน ดังนั้นความคิดสร้างสรรค์ในยุคนี้จึงสำคัญมากๆ และเมื่อทุกคนพยายามคิดสิ่งที่แปลกใหม่ ก็เลยกลายเป็นว่านวัตกรรมต่างๆ โดยเฉพาะในลายเครื่องสำอางมีการผลิตออกมาแทบจะเป็นรายชั่วโมงนะครับ เช่นเดียวกัน ดูเหมือนมนุษย์ในยุคปัจจุบันแทบจะเห็นทุกอย่างมาเยอะมาก จนแทบจะไม่ค่อยประหลาดใจกับอะไรได้อีกแล้ว แถม How to ทั้งหลายก็ตามทันกันแบบหายใจรดต้นคอ ดังนั้นขอย้ำอีกครั้งว่า ความคิดสร้างสรรค์จึงสำคัญมาก สำหรับหนังสือ Steal Like an Artist เล่มนี้นะครับ ก็คือว่าด้วยการลอกเลียนแบบอย่างมีศิลปะนั่นเอง เนื้อหาในหนังสือมีอยู่ สิบ ข้อด้วยกันดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ขโมยให้ได้อย่างศิลปิน อย่างที่บอกไว้ตอนต้นว่าไม่มีอะไรใหม่ๆบนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้แตกต่าง คือการนำสิ่งที่มีอยู่มาปรับบางอย่างเข้าไป ผมขอยกตัวอย่างให้ฟังสักกรณีหนึ่งนะครับ เมื่อหลายปีก่อนนะครับ มีการทำสเปิร์มแซลมอนมาทำเป็นเครื่องสำอางด้วยนะครับ จริงๆแล้วคนไทยเราเนี่ยกินแซลมอนตามประเทศญี่ปุ่นมานานตั้ง ยี่สิบ กว่าปี และก็มีการฉีดสารเคมีใส่ผิวหน้าเพื่อให้เต่งตึง รวมทั้งมีสบู่ประทินผิวทั้งหลายก็มีมาตั้งนานมากแล้ว และเมื่อนำสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่มารวมกัน ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งอย่าง เป็นอีกสตอรี่ใหม่ที่น่าตื่นเต้น นอกจากนั้นในยุคสมัยหนึ่งยังมีการนำชาเขียวลงไปผสมในทุกๆอย่างไม่เว้นแม้กระทั่งผ้าอนามัยนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับ สิ่งที่จะช่วยให้คุณขโมยได้เป็นอย่างดี นั่นคือคุณจะต้องเป็นนักเรียนรู้อยู่เสมอ เปิดหูเปิดตาให้กว้างเข้าไว้ สะสมประสบการณ์ของผู้อื่น เพื่อให้กลายเป็นคลังความรู้ของตนเอง ให้คิดอยู่เสมอว่าทุกอย่างดูน่าสนใจไปหมด อย่ารีบปฏิเสธอะไร และหลายๆ ครั้งคุณอาจจะได้ไอเดียผลิตสินค้ามากมาย จากคำบ่นหรือปัญหาต่างๆของผู้คนในการใช้สินค้าที่มีอยู่เดิมนั่นแหละครับ ต่อไปเป็นข้อที่สอง อย่ามัวแต่รอจนกว่าจะค้นพบตัวตนแล้วลงมือทำ เสียงในหัวของเรามักจะบอกว่าตัวเองยังไม่พร้อม รออีกสักหน่อย มันยังไม่เพอร์เฟกต์ มักจะเป็นเบรกให้กับการลงมือทำอยู่เสมอ หากคุณเป็นคนที่คิดแบบนี้บ่อยๆ ผมมีข่าวร้ายจะบอกนะครับว่า ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความเพอร์เฟกต์หรอกนะครับ มีแต่คำว่าดีขึ้น ดีขึ้น ส่วนข่าวดีก็คือ คุณสามารถเริ่มในสิ่งที่อยากทำได้ตั้งแต่บัดนี้เลย นั่นคือให้คุณมองหาบุคคลต้นแบบในชีวิต ที่คุณอยากที่จะเป็นแบบเขา และจงเลียนแบบคนคนนั้น แต่นี่ไม่ใช่เป็นการลอกแบบปึกเปลือก แค่การแต่งกายหรือวิธีการพูดนะครับ สิ่งสำคัญกว่าคือให้ลอกวิธีคิดของคนคนนั้น คุณอาจจะไปหาหนังสือเขามาอ่าน ดู YouTube ไปตามเพจ ไปตาม Facebook ส่วนตัวของเขา อ้อ ที่จริงแล้วคนที่คุณอยากเลียนแบบเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีคนเดียวก็ได้นะครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่ง คุณจะค่อยๆปรับวิธีคิดทั้งหลาย และพฤติกรรมของไอดอลหรือว่าคนคนนั้นนะครับ จนกลายเป็นสไตล์ของคุณเองได้อย่างเป็นธรรมชาติ นั่นหมายถึงในที่สุดแล้ว คุณก็จะสามารถปรับวิธี หรือว่าทำให้เป็นสไตล์ของตัวเองได้อย่างแนบเนียนนั่นเอง ต่อไปเป็นข้อที่สามนะครับ เขียนหนังสือที่คุณอยากอ่าน ของที่ดีที่สุดคือของที่คุณมอบให้ตัวเอง ซึ่งอันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการเขียนหนังสืออย่างเดียวนะครับ จงหมั่นทำอาหารที่คุณอยากทาน ทำสินค้าที่คุณเองอยากจะได้ หรือให้บริการแบบที่คุณอยากจะไปใช้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเชื่อและคิดถึงการส่งมอบในมาตรฐานสำหรับตัวคุณเอง บุคคลที่ซื้อสินค้าของคุณไปใช้ หรือว่าคนที่ใช้บริการของคุณ เขาจะได้รับสารและจะเข้าใจทั้งตอบรับทุกสินค้าที่คุณนำเสนอ ด้วยพลังงานดีๆอย่างแน่นอน ข้อที่สี่ ใช้มือของคุณ เวลาที่ไอเดียตีบตันให้ลองหันมาขีดเขียน ใช้มือจับดินสอหรือปากกากับกระดาษแบบอนาล็อกบ้าง เพราะในชีวิตของคนเรานะครับ เราใช้คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือกันนานเกินไปแล้ว การได้ใช้เวลาขีดขีดเขียนเขียน ทั้งการใช้สีสันที่แตกต่าง จะช่วยกระตุ้นให้สมองเราผลิตไอเดีย และทำให้เรารู้สึกสนุกมากขึ้น จากนั้นค่อยย้ายมาทำงานในอุปกรณ์ดิจิตอลหรือคอมพิวเตอร์ต่อก็ได้นะครับ ข้อที่ห้า งานคั่นเวลาและงานอดิเรกเป็นสิ่งสำคัญ ผู้เขียนแนะนำว่าคุณสามารถทำงานได้หลายๆอย่าง เรียกว่าการผัดวันประกันพรุ่งอย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเมื่อเราทำงานอย่างเดียวไปนานๆ อาจเกิดสภาวะเบื่อและความคิดตีบตันได้ เมื่อมีความหลงไหลหลายอย่าง ก็เลือกทำในหลายๆอย่างสลับกันไป ซึ่งการทำแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยไม่ให้เราเกิดความหดหู่ หรือบางครั้งการได้อยู่เฉยๆ ชิวๆบ้าง การออกไปเดินเล่นเปลี่ยนอิริยาบถขี้เกียจได้บ้าง เพื่อให้เราได้ผ่อนคลาย ก็จะช่วยให้สามารถกลับมาทำงานเดิมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ข้อที่หก สร้างผลงานที่ดีและแบ่งปันให้ผู้อื่นได้เห็น หลายครั้งที่เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราสามารถหรือกำลังทำอยู่นั้นดีหรือไม่ดี อย่าเพิ่งหยุดทำนะครับ ให้ทำไปเรื่อยๆ และบอกให้ผู้อื่นได้รับรู้ รวมทั้งให้ผู้อื่นได้ใช้บริการในสิ่งที่คุณนำเสนอบ้าง แล้วคุณก็จะได้รับ feedback ที่มีประโยชน์เสมอ คุณอาจจะเปิดตัวเองออกไปทางอินเทอร์เน็ต โพสต์ลง เฟซบุ๊ก ทำเพจ ทำบล็อก ทำ YouTube ประกาศสิ่งที่เราสนใจออกไป แล้วสิ่งสิ่งนั้นก็จะช่วยดึงดูดผู้คนที่สนใจพากันเข้ามาหาเรา ทั้งยังช่วยให้ผู้ได้รับหรือผู้ส่งมอบได้เติบโตไปพร้อมๆกันอีกด้วย ข้อที่เจ็ด ระยะทางไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป การออกเดินทางไปในสถานที่ใหม่ๆ ได้พบเจอคนใหม่ๆ จะกระตุ้นให้เราเกิดไอเดียต่างๆได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งนี้เราไม่จำเป็นจะต้องไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเสมอไปหรอกนะครับ คุณอาจลองเดินทางไปใกล้ๆ อย่างเช่นสวนสาธารณะในละแวกบ้าน คุณอาจจะเดินเข้าไปในซอยที่ไม่เคยเข้า เออ อันที่จริงนะครับ ไม่ควรจะเป็นซอยเปลี่ยวมากเกินไป หรืออาจจะเดินเข้าไปในร้านค้าหรือลองรับประทานอาหารที่ไม่เคยชิมมาก่อนก็ได้ สิ่งสำคัญก็คือ เมื่อมีความคิดอะไรแวบเข้ามาในหัว ให้รีบจดทันที อาจจะเป็นลงสมุด ลงโทรศัพท์มือถือก็ได้ ไม่อย่างนั้นแล้ว ความคิดทั้งหลายก็จะลืมเลือนไปอย่างง่ายดาย ที่จริงแล้วสิ่งที่เราจดไว้เมื่อนำกลับมาดูอีกที เราอาจมีไอเดียใหม่ๆได้มากมายอย่างไม่น่าเชื่อ ข้อที่แปด ทำตัวดีๆ เพราะโลกใบนี้มันเล็กนิดเดียว ข้อนี้นะครับ เน้นว่าจงอย่าสร้างศัตรูในโลกอินเทอร์เน็ต และอย่าสร้างศัตรูในชีวิตจริงด้วย อย่าโพสต์ระบายอารมณ์ต่างๆ ไม่ชอบเจ้านายเกลียดเพื่อนร่วมงานใน Facebook ใน ไลน์ หรือในที่ไหนๆ ที่สามารถนำมาใช้เป็นสิ่งที่ทำร้ายคุณได้ ในโลกของเรานะครับ มีสิ่งที่เรียกว่า Digital Footprint ซึ่งมันสามารถย้อนกลับไปดูสิ่งที่เราเคยทำไว้ในโลกอินเทอร์เน็ตได้ จริงๆแล้วคุณสามารถโกรธได้ แต่จงเลือกที่จะปิดปากให้สนิท อย่าพิมพ์อะไรออกไปด้วยอารมณ์ เพราะเมื่ออารมณ์เกิดและดับไปแล้ว แต่โลกอินเทอร์เน็ตนั้นแพร่กระจายเร็วมาก เหมือนที่คุณเองก็เห็นตัวอย่างอยู่บ่อยครั้ง ในทางตรงกันข้าม จงผูกมิตรกับคนให้ได้มากที่สุด เพราะกัลยาณมิตรในโลกออนไลน์ก็มีอยู่จริงเช่นเดียวกัน ข้อที่เก้า ใช้ชีวิตแบบน่าเบื่อ เพราะมันเป็นวิธีเดียวที่คุณจะทำงานเสร็จ การดูแลตัวเองนั้นสำคัญมาก คุณไม่จำเป็นจะต้องทำตัวเด่นดัง อวดตัว หรือออกเที่ยวกินดื่มทุกครั้งที่ว่าง เพราะความคิดสร้างสรรค์ต้องใช้พลังงานมาก หากคุณไม่ดูแลตัวเองให้ดี ก็ยากนักที่จะสามารถใช้สมองสร้างสิ่งใหม่ๆได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ อีกอย่างควรอยู่ให้ห่างจากหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ และการทำงานประจำก็ไม่ได้เลวร้ายเสมอไป นั่นเพราะคุณจะมีสังคมรวมทั้งอาจจะได้หลากหลายความคิดจากเพื่อนร่วมงานที่สามารถนำมาปรับปรุงใช้ในอนาคตได้อย่างแน่นอน ข้อที่สิบนะครับ ความคิดสร้างสรรค์คือการตัดทอน ที่จริงความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่การนำไอเดียทุกอย่างมาลงมือทำ อีกด้านมันคือการเลือกตัดทอนสิ่งที่เห็นว่าไม่สำคัญจริงๆออกไปด้วยเช่นเดียวกัน และคำว่าเยอะไม่ได้แปลว่าดีเสมอไป อย่าทำตามใคร เพราะคุณจะเหนื่อยและเครียดมาก แต่จงเลือกเฉพาะสิ่งที่เหมาะกับคุณ แล้วนำมาพัฒนาต่อในรูปแบบของตัวเอง เมื่อนั้นคุณจะได้งาน original ที่ไม่ซ้ำแบบใครนั่นแหละครับ บทส่งท้าย ผมอยากตอบคำถามว่าแรงบันดาลใจกับการลอกเลียนแบบนั้นแตกต่างกันยังไง แรงบันดาลใจคือการนำสิ่งที่คนอื่นทำพูดและนำมาปรับใช้ให้เป็นรูปแบบของเราเอง หลายครั้งก็พัฒนาไปจนอาจจะดีกว่าของที่มีอยู่เดิมเสียอีก ยกตัวอย่างคลาสสิกของเรื่องนี้เลยนะครับ Facebook ที่นำหลักโซเชียลมีเดียมาพัฒนาต่อตอนที่ MySpace และ ไฮไฟว์ เป็นผู้นำตลาด หรือจะเป็นอย่าง iPhone ที่พัฒนาได้ดีมากๆเลยนะครับ ในตอนที่ Nokia และ BlackBerry เป็นผู้ครองตลาดอยู่ และประเทศญี่ปุ่นที่ได้ชื่อว่ามีนวัตกรรมเป็นของตัวเองมากที่สุด ด้วยความเอาใจใส่ ความเยอะ ความลงลึกในรายละเอียด จนเห็นปัญหาและโอกาสทางธุรกิจที่มีมูลค่ามหาศาล ในอดีตนะครับ รถยนต์คันแรกถูกประดิษฐ์คิดค้นโดยสหรัฐอเมริกา ก่อนที่ญี่ปุ่นจะนำมาพัฒนาต่อยอดเป็นของตัวเอง รถในอเมริกาคันแรกนะครับ เป็นของยี่ห้อ Ford ส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นโตโยต้านะครับ ขณะเดียวกัน การลอกเลียนแบบคือการนำสิ่งที่มีอยู่แล้ว แล้วทำออกมาแบบเป๊ะๆ โดยแทบไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย นอกจากวัสดุที่ลดคุณภาพลง เพื่อการแข่งขันด้านราคา ประเทศจีนนะครับ เคยเป็นนักลอกเลียนแบบตัวยง ก่อนหน้านั้นก็คือประเทศไต้หวัน ที่ทำให้ผู้คนทั่วโลกติดภาพจำไปว่า เป็นของคุณภาพต่ำนะครับ ปัจจุบันนี้จีนพัฒนาผลิตภัณฑ์ของตัวเองให้มีคุณภาพสูงได้ ก็เริ่มต้นมาจากการลอกเลียนแบบนั่นเอง ที่จริงการสร้างทุกสิ่งขึ้นมาใหม่ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เลือกนำมาพัฒนาจะง่ายกว่าได้คุณค่ามากกว่า การก๊อปปี้ทุกอย่างที่ผู้อื่นทำนั้นง่ายที่สุด แต่ยากที่จะลบความจำของผู้คนออกไปและไม่มีใครจะชอบเรื่องนี้อย่างแน่นอน ยุคสมัยนี้นะครับ การขโมยผลงานทางดิจิทัลทำได้ง่ายๆ แต่ผู้ที่จะเป็นตัวจริงคือผู้ที่สามารถส่งมอบคุณค่าและสิ่งต่างๆที่มีคุณภาพดีให้แก่ผู้อื่นอย่างจริงใจ ที่สุดแล้วโลกก็จะตอบแทนสิ่งที่คุณทำให้อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนนะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามมาถึงตรงนี้ ฝากกด subscribe เพื่อมารับชมรับฟังคลิปใหม่ๆทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ